สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Inside Story ในช่วง Zogzag ว้าว คุณผู้ชม เหนื่อยมาก เดินมาวันนี้จะมาตามหากองคู่รักชักศอกครับคุณผู้ชมครับ เขาบอกว่าถ่ายอยู่แถวนี้ แต่เดินหาตั้งนานแล้วยังไม่มีเลย โอ้ทำไมมันจอดเดียวๆอย่างนี้ โอ้ยตายแล้วกำลังเหนื่อยพอดีเลย กุญแจคาไว้ ช้าทำไมเล่า ไปสิ ตามมาคุณผู้ชม
ก้อนหินทุกก้อนไม่เหมือนกันฟ้าทุกวันไม่ซ้ำกัน
โอ้ อย่างนี้เหรอ
ฉันก็คงไม่ซ้ำใคร ถ้าเริ่มมองลึกลงไป คงไม่เคยเห็นความต่างถ้าเธอนั้นมองแค่เพียงผ่านรู้จริงๆแล้วเป็นไง
อะไรกันน่ะ
อ๋อกำลังนั่งปรึกษาครับนั่ง
ชายหญิงอยู่ด้วยกัน
โอ้โหไอ้
รับไม่ได้
เยอะไปป่ะ
รับไม่ได้
อันนี้อันนี้อันนี้เล่นละครเวทีอยู่ป่ะครับ
เต็มมาก
โอ้ตายแล้ว
สวัสดีครับ
พี่นุ้ยเดี๋ยววันนี้พี่นุ้ยมาแล้วนะสวัสดีค่ะ
หมายถึงว่าเราเล่นเราเล่นใหญ่เหรอสวัสดีครับสวัสดีต้นกับบูด้า
ใช่แล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ แฟนกันนี่
แฟนกัน
แฟนกันเอาเพิ่งรู้เหรอเพิ่งรู้เหรอเล่นเป็นนี่ไงนี่เอารูปมาดูพี่โจกับพี่ปองเป็นเป็นสามีภรรยากันอ่
อ่าเขาเป็นคู่แต่งงา
อ๋อ
าคู่แต่งงานกันส่วนต้นเป็นน้องพี่ปอง
นใหม่
เล่นคู่กันเป็นยังไงบ้างฮะ
โอ้โห ตอนแรกๆนี่เครียดค่ะ เพราะว่าจะไม่ค่อยสนิทกับต้อนเนี่ยค่ะพอไปมาไปมามามันก็เริ่มเล่นหัว
เริ่มเล่นหัวเลยครับผม
นั่นไงเห็นไหมล่ะ
บอกว่าต้อนต้อนเอาพาดหน้าเลยก็ได้ก็เอามาพาด มันก็ไม่ได้เกรงใจอะไร
อะไรอะไรอะไรพลาดอะไรพลาดอ๋อมือ
มือมือมือ
กว่าจะปรับตัวจูนกันได้
โอ้ยพอเริ่มคุยก็ไม่นานค่ะ
เอาล่ะ
อ่า
ก็น่าจะอยู่ได้ยาวทำไมไปแล้วซะล่ะ
โอ้ย
บูน่าครับทำไมอ่ะ <laughs> ไม่เอาไป
ฉันต้องร้องไห้แล้วแกบอกเขา
เอาแล้วผิดคนเหรอ
เออ
คือตอนนี้คือตอนนี้อยู่ในช่วงที่ทำอัลบั้มอยู่คือตอนแรกที่คุยกับอ่าทางคุณรักไว้ว่าจะมาเล่นให้แบบสองสามเดือนแรกนะอะไร
ค่ะ
อ่ะ
เงี้ยครับพอมันพอมันหมดไปแล้วเราก็แบบอยากเอาเวลามาทำเพลงของเราแล้วทำอัลบั้มของเราแล้วอะไรเงี้ยฮะไม่เขามีคู่ใหม่มาคู่ใหม่ที่ปรับเปลี่ยนไงเดี๋ยวคนดูเขา
อัลบั้ม
เออ
เบื่อ
อืม
อ่าคู่พี่โจพี่ปองก็เป็นหลักอยู่แล้วแล้วก็ตอนนี้มีคู่ใหม่มาแล้ว
ไม่ที่เป็นหลักเนี่ยเพราะว่าเขาแต่งงานไงเขาเปลี่ยนไม่ได้
อ๋อ ใช่แล้วแล้วเราแล้วเราแล้วเราไปยังไงนะจำได้ไหม
คู่เราต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวเราไปเรียนเมืองนอก
เราไปเรียนเมืองนอกครับผมที่เมืองอะไรครับ
อืม อิตาลีค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่อเมริกาเหรอ
อิตาลีไม่ใช่
อิตาลีนะ
ถามต้นเนี่ยต้นโอเคแต่บูน่าอยากไปไหมอิตาลี
เอ่อ ถามว่าอยากไปไหมก็คงยังไม่อยากไปตอนนี้
อันนี้ก็ย้ำตลอดเลยชงตลอดเลยเนี่ย
เฮ้ยมันคือเรื่องจริง
จากไม่รู้สึกผิดแล้วรู้สึกผิดแล้วเนี่ย
โอเค
โอเคค่ะพี่นุ้ย
เดี๋ยวจะไปตามหาคู่รักละ
โอเคค่ะ
ได้ครับ
สองผัวเมียได้เหรอ
เออข้างล่างต้องตามจิกมานะ
ใช่เป็นตัวเป็นตัวเมนเป็นตัวเมน
ตามมา
เพราะฉันยืนยันจะไปต่อฉันยังมีกำลังเพียงพอถึงล้มลงไปยังคงยืนได้ไหม
แกว่าเป็น มานะ
เพราะฝันของฉันคือคำตอบฝันของฉันกำลังจะบอก
มันเป็นรอบดึกรอบดึกตรงนี้เหม่งจ๋าย อีกแล้ว เต็มจมูกมันมีอีกท่อนหนึ่งท่อนหนึ่งต่อจากนี้ไป
ฉันจะไม่กินข้าวเย็น
เอ้า
มานั่งดำอะไรตรงนี้
แหมหัวทองเดี๋ยวตีด้วยกีตาร์เลยนั่งดำเลยนะครับก็มานั่งรอเนี่ยแหละครับ
นี่กองอะไรนะ
กองคู่รักชักศอกครับ
คู่รักชักศอกค่ะ
คู่รักชักศอกโอ๊ยตายแล้วจะไม่ธรรมดา เขาบอกคุณสองคนเป็นสามีภรรยากัน
ทำไมครับ นี่เอามาถือเองเลย
เออ
ใช่ครับต้องถือเองอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นสามีภรรยากันครับเล่นเป็นคู่เพิ่งแต่งงาน
ฮะ
อืมเพราะว่า
ใช่
แบบเรื่องอื่นๆส่วนใหญ่ไงเรื่องอื่นๆแบบพระเอกนางเอก มีปัญหาชีวิตกันมาโอ้ยคนนึงก็แม่ปลอมแม่เลี้ยงลูกรักหักสวาทรุดๆจนจบปั๊บรักกันแต่งงาน
แต่งงานจบ happy ending
มันเป็นสูตร
ใช่มันไม่แต่มันไม่ใช่แค่นั้นไงแล้วชีวิตหลังแต่งงานของพวกเขาล่ะพระเอกที่ว่าดีว่าแบบรักนางเอกเนี่ยแต่งงานแล้วเขาอาจจะเจ้าชู้ก็ได้
ละครน้ำเน่า ฮะ เออ
อืม
อะไรแบบนั้น
โจเพิ่งจะ close up หน้า
อืม
แกดำจริงๆนะเนี่ย
โอ้ ไอ้เขา
ด้วยการที่ยืนประกบคู่แล้ว
จะไม่จะบอก
ขาวดำขาว
ไม่จะบอกให้ฟังว่าตอนนี้ เอ เอฟ เนี่ยมันมีทั้งหมดกี่คน
ฮะ เออ
อ่าเราก็ต้องไปให้สุดทางสักทางหนึ่ง เราดำที่สุดครับ
เห็นเขาบอกว่ามีน้องใหม่เข้ามาเล่นด้วย
ค่ะ
เป็นไงฮะ
ก็น้องใหม่นะคะ ก็เป็นออฟกับแอนเนาะ
อืมออฟ
แอนเอฟ
เอ เอฟ สอง แล้วก็แอน
อืม
เอ เอฟ หก ครับ
กระลอกน้อย
ใช่
อืมก็ต้องต้องต้องสังเกตก่อนว่าจริงๆแล้วเฮ้ยในเรื่องนี้เนี่ยมีเด็ก
ใช่
เอ เอฟ เล่นกันทั้งนั้นเลยเพราะว่าผู้กำกับก็คือครูรักนั่นเองครูรักศรัทธาศรัทธาทิพย์นะครับแล้วครูรักรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยตัวน้องๆเด็ก
อืม ใช่
เอ เอฟ เองก็มีหลายๆคนที่มีศักยภาพแล้วก็น่าจะนำมาลองเล่นทำการแสดงหรือว่าเล่นซิทคอมหรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยทำให้แบบเฮ้ยให้คนได้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากร้องเพลงแล้วมีอีกอีกความสามารถอื่นๆอีกหลายอย่างที่ทำได้
ใช่
ฝากละครฝากละครนิดนึง
ฝากละครด้วยครับคู่รักชักศอกนะครับช่องเฮฮานะฮะ True Vision นะครับ True Vision ช่องอะไรครับ
ช่อง หกสิบหก ค่ะ ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ เวลา สามทุ่มครึ่งถึง สี่ทุ่มค่ะ
ครับฝากไปด้วยครับคู่รักชักศอกครับ
อันนั้นมันมันฝึกกันได้เออเรามาดูถึงเรื่อง
โอ้โหตาย
ชัดเลย
น้ำลายใคร น้ำลายใคร
แล้วมันก็ขำใส่เอา
ใครเนี่ย
แล้วแล้วพี่เป็นใครนะคะ
เออเราเป็นใครเนี่ย
คือร้านของพวกเราค่ะ
อ่าใช่
ร้านร้าน
เราเราดูแลอยู่นะ
อ่า
ไม่เคยเห็นหรอ
ไม่ที่เขามาเขาบอกให้มาเจอโจ มาเจอต้น บูน่าปอง มาทำอะไรกัน
ไม่ คือตอน คือก็เป็นเพิ่งเป็นน้องใหม่ของซิทคอมนี้
ใช่
เป็นน้องใหม่
ใช่ค่ะ
น้องใหม่เขาให้เราเขาเพิ่งให้เรามามามาเล่นด้วยนี่ไง
เพิ่งเริ่มเข้ามา อ่า
นั่นไงเล่า
อืม
ก็สงสัยว่าทำไมมาตรงนี้
เออ
อืมใช่
ที่เขาบอกต้นกับบูน่าจะไปแล้วอะเหรอ
ใช่แต่ทีแต่ก็แยกกันไปทำผลงานเพลงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นยังไงยังไงมาสิ
เข้ามากันแบบว่าเหมือนกับพี่ไอ้น้องชายมาตามหาพี่อะไรเงี้ยเป็น
อืม
อ๋อ
พี่น้องที่หน้าตาไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยฮะ
ใช่
ฮะ
แล้วนี่ก็แบบ
แต่ก็
ก็อย่าเหมือน
ก็พา
ก็
เลย
ก็เป็นแฟนกันอยู่แล้ว
หมายถึงพี่น้องของใครของโจเหรอ
พี่โจใช่
อย่าเหมือนเลย
เอาทำไมอ่ะ
เออ
โอ้โห ยังต้องพูดอธิบายอีกเหรอ
สีผิวใช่ไหมสีผิวนี่ชัดเจนใช่
ซื้อสักเส้นได้ไหมตรงเนี้ย
ฮะ โหเฮงมันทิ้งกันไม่ได้เออ
ห้ามถอนนะ
ไม่ไม่ถอนไม่ถอน
เขาบอกอย่างนี้ห้ามถอนถอนแล้วงานหด
อ่า
จริงไหม
ใช่ใช่ใช่ก็
ถูกใช่ไหม
เนี่ยจะได้ละครเรื่องนี้เลยไง
อ่
เห็นไหมล่ะ
เออเออ
า เดี๋ยวต้องไปติดบ้างแล้วล่ะ
เป็นไง อ่า และจากนี้ไปฮะคุณจะพบเขาทั้งสองคนในคลิปคอมเรื่องนี้ฮะ
คู่รักชักศอก
มาทำอะไรกันน่ะ
เอา
เอ้า
เราไม่เหมือนใครเลยไม่มีวิธีใด จะลดจะห้ามจะปรามจนใคร
ครับครับ
โอเค
เราคู่รัก
เต็มอิ่มไหมครับคุณผู้ชมครับบอกได้เลยว่าครบหมดทุกคนนะวันนี้ทั้งนักแสดงเก่าที่กำลังจะไปนักแสดงใหม่ที่กำลังจะมาคู่ผัวตัวเมียสองสีภรรยาที่อยู่คู่กันในบ้านวันนี้ครบหมดเต็มอิ่มสบายใจแล้วสบายใจแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าฮะ Zogzag ว้าวจะเป็นอะไรนะฮะติดตามนะคะวันนี้ไปก่อนนะโอ้ยตายแล้ว จอดรอเชียร์ ไปแล้วคุณผู้ชมครับลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
จะห้ามจะปรามจนใครๆเขาก็บอก
พี่รถผม
ที่รู้ในใจ